ครับ สวัสดีนักเรียน ชั้นม หนึ่ง ทุกคนครับ วันนี้พระอาจารย์ณัฐชัยโกวิทโลนะครับ ก็ จะมา บรรยายนะครับ ในวิชาพระพุทธศาสนา วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ เรื่องพุทธ ศาสนาสุภาษิตนะครับ พุทธศาสนาสุภาษิตนั้นนะครับนักเรียน คืออะไร นะ พุทธศาสนาสุภาษิตนะครับก็เป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าของเรานะ ซึ่งกล่าวไว้ในรูปแบบของข้อความขนาดสั้น นะครับแต่มีเนื้อหา นะครับที่ทรงคุณค่า นะให้ข้อคิดข้อเตือนใจ ให้ผู้ที่ได้ศึกษานะครับมีความรู้ความเข้าใจและ ยึดถือนะครับนำมาเป็นหลักธรรมประจำใจ นะ เพื่อนำไปประพฤติปฏิบัตินะครับในแนวทางที่ถูกที่ควร นะอาจจะนำไปสู่ความสุขและก็ความเจริญงอกงามในในชีวิตของเรานั่นเอง นะครับ พุทธศาสนาสุภาษิตเนี่ยนะครับยังเป็นการเสริมสร้างสันติสุข นะในโลกในสังคมของเราอีกด้วยนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถนำ พุทธศาสนาสุภาษิตเนี่ย นะ มาดำเนิน ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ คำว่าพุทธสุภาษิตเนี่ยนักเรียนอาจจะได้ยินมาแล้ว นะครับ ในตอนที่เราอยู่ป หก นะเราจำได้ไหมครับที่พระอาจารย์บอกว่า ให้ไปเตรียมพุทธสุภาษิตมาคนละหนึ่งบทคนละสองบทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับชั่วโมงนี้ พระอาจารย์ขอ นำเสนอ นะครับ สุภาษิตแรก นะวันนี้ชั่วโมงนี้นะครับให้หนึ่งสุภาษิตก่อนนะครับ นักเรียนครับอ่านได้ไหมอ่านยังไง อ่านว่าอะไรครับ พระอาจารย์เคยพาอ่านแล้วนะ อ่านว่ายังเวเสวตินะครับตาทิโส คบคนเช่นไรย่อมเป็นเช่นนั้นนะครับ คนนักเรียน นะครับคนเราสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทครับนักเรียน นักเรียนจะเป็นประเภทไหนนักเรียนก็ลอง พิจารณาดูนะครับ คนประเภทแรก นะครับก็คือคนดี นะ คนประเภทที่สองนะครับก็คือคนไม่ดีนะครับ คนดีในทางพระพุทธศาสนานะครับหรือในทางธรรม นะ เป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะครับเอื้อเฟื้อ นะไม่ลักขโมยไม่ฉ้อโกงนะครับ ไม่ผิดลูกผิดเมียผู้อื่นนะพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์และหาความจริงนะครับหรือ สรุปง่ายๆว่า ต้องมีศีลห้านั่นเองนักเรียน นะศีลห้ามีอะไรบ้างพระอาจารย์ได้ เคยพูดไปแล้วนะครับคนเราต้องมีศีลห้า นะ ทุกวันพระนะครับเราก็ได้รับศีลห้าอยู่แล้วนะในทางธรรมนะครับ ดังนั้นนักเรียนต้องเป็นคนมีจิตใจมีเมตตาอารีนะครับเอื้อเฟื้อนะ นะครับไม่ทำผิดนะ ส่วนในทางโลกครับในทางโลก นะครับต้องมีความขยัน นะครับ ประกอบอาชีพสุจริตนะครับทำงานเก่ง มีความสามารถนะหลีกเลี่ยงอบายมุขนะครับ แล้วก็ต้องไม่ละเมิดใคร นะไม่เอาเปรียบคนนะครับ ทางโลกก็คือ ที่เราเป็นกันอยู่นี่แหละครับที่ว่าทางโลกนะทางฆราวาสนะครับในการดำเนินชีวิตนี่แหละ นะ นะครับ ต่อมาครับนักเรียน นะคนไม่ดีครับคนไม่ดีในทางธรรมนั้น เป็นคนเช่นอะไรครับนักเรียน ลองเดาสิ ยังไงครับ ชอบประทุษร้ายผู้อื่นใช่ไหม นะชอบทรมานสัตว์นะครับ นะชอบลักขโมยและชอบโกงของคนอื่นนะ นะครับล่อลวงของรักของผู้อื่นนะครับใช้คำพูดคำหยาบคาย คิดแค้นพยาบาทนะครับนักเรียน นะนี่ก็คือทางธรรมนะครับ นักเรียนเป็นแบบนี้ไหม นักเรียนมี สักข้อหนึ่งหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดนักเรียนมีนะนักเรียนก็เข้าข่ายในเรื่องของคนไม่ดีนะครับ อชอบตกปลาเป็นอาจินยิงนกนะครับนะชอบทำร้ายคนอื่น นะชอบใส่ร้ายคนอื่นนะครับ แอบขโมยของเพื่อนหรือเปล่า นะ ขโมยปากกาขโมยดินสอเพื่อนไหม นะครับถ้านักเรียนทำนี่ก็ นะเป็นคนไม่ดีนะครับ ส่วนต่อมาครับคนไม่ดีในทางโลกครับ คืออะไร อ่านะครับเป็นคนขี้เกียจ นะครับทำงานไม่มีประสิทธิภาพ นะการงานไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ชอบศึกษาหาความรู้นะครับขี้เกียจอย่างไร นอนทั้งวันไม่เอาอะไรเลย งานการไม่ทำนะครับมีการบ้านกองเท่าภูเขาไม่ทำ นะ อะไรอีกครับ นะขี้เกียจอะไรอีก พ่อแม่ใช้ให้ทำงานไม่ทำล้างจานจานกองเท่าภูเขา นะครับไม่ล้าง นะบ้านไม่กวาด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไม่ศึกษาหาความรู้ครูสอนอยู่นักเรียนก็เล่นกัน คุยกัน นะ นะครับหยอกล้อกัน อันนี้ก็ ถือว่าเข้าข่ายเป็นคนไม่ดีนะครับนักเรียน นะครับทีนี้ นะสุภาษิตได้ยกไว้แล้วว่า นะครับคนคบคนเช่นอะไรย่อมเป็นคนเช่นนั้นนักเรียน นะ นะครับ คนเราเนี่ยนะนักเรียน มีอัธยาศัยอย่างหนึ่งครับ อ่ากล่าวได้ว่า อาจเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งได้นะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ สภาวะสิ่งแวดล้อมนั่นเอง นะปัญหาสังคมที่หนักใจอย่างหนึ่งนะครับ เช่นปัญหาของวัยรุ่น นะบิดามารดาก็เป็นห่วงนะครับ ครูบาอาจารย์ก็เป็นห่วง นะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็มีหน้าที่นะครับผิดชอบหาความ หาทางป้องกันไม่ให้บุตรหลานของตนเนี่ย ลูกศิษย์ของตนมั่วสุมกันนะครับ การมั่วสุมกันเนี่ยนักเรียน ก็ถือว่า ต้องดูด้วยว่าเรามั่วสุมแบบไหนนักเรียน นักเรียนจะมั่วสุมกับคนที่มีความรู้ไหม นะถ้าถ้านักเรียนมั่วสุมกับคนที่ มีความรู้มีความสามารถนะครับนักเรียนก็จะกลายเป็นคนที่มีความรู้มีมีความสามารถนั่นเอง แต่ตราบใดที่นักเรียน ไปมั่วสุมกับ บุคคลที่พาเราไปทางที่ผิด นะโดยเฉพาะยาเสพติดเอ่ย อบายมุขต่างๆเอ่ย นะครับพากันโดดเรียนเอ่ยอย่างนี้นักเรียน ก็ถือว่า เมื่อนักเรียนอยู่กับสิ่งเหล่านี้มากๆเนี่ยสภาพแวดล้อมของนักเรียนเนี่ยก็จะไปในทางที่เสื่อมเสียนั่นเอง นะ นะครับ ดังนั้นพวกเราเนี่ยต้อง อ่า ต้องเลือกนะครับ เรียกว่าจะให้ชีวิตของเรานั้นไปในทางที่ที่ดีไหม เราจะอ่า เป็นคนเช่นอะไร อย่างที่พระอาจารย์ยกไปแล้วว่าคนดีกับคนไม่ดี นะครับเราจะเป็นลูกที่ดีไหม อ่าเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ไหมเราจะเป็นลูกที่ดีอ่าลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูบาอาจารย์ไหม นะครับดังนั้นเนี่ย นะเราต้องเลือกการคบคน นะครับ นะดังที่สุภาษิตได้ยกเอาไว้ นะครับ นะนี่ก็คือการเลือกคบคนนั่นเองนักเรียน นะ แต่พระอาจารย์อยากให้พวกเราเนี่ยนะครับ อ่า เลือกในสิ่งที่มันดีนะครับหรือว่าแวดล้อมที่ดีนั่นเอง นะเว้นคบคนที่เป็นคนชั่วนะครับเราก็หันไปเสวนากับคนที่มันดีซะ นะครับ เสวนาก็คือการพูดคุยการคบหาค้าคบค้าสมาคม นะครับ ต้องรู้นิสัยใจคอ นะครับ ซึ่งมันก็เปลี่ยนแปลงได้แหละอยู่ที่ตัวเรานะครับที่มีพฤติกรรมคล้ายคลึงกับ คนที่คนคบ นะผู้หวังความเจริญแก่ตนนะพึงเลือกคบแต่คนที่มีคุณธรรมนะครับไม่คบคนชั่ว เอาละครับนักเรียนวันนี้พระอาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่างสุภาษิตที่ สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ นะครับ สามารถนำมาเป็นแนวทาง ว่าเราจะดำเนินชีวิต ไปในทางไหน เราจะเลือกคบคนเช่นไร นะครับเราจะเป็นคนดีไหมเราจะเป็นคนไม่ดี นักเรียนก็เป็นคนตัดสินใจ นะครับคุณพ่อคุณแม่พระอาจารย์คุณครูก็ไม่สามารถที่จะบังคับพวกเราได้ สิ่งอื่นใดนั้นอยู่ที่ตัวเราเองนักเรียน นะครับ นะสำหรับชั่วโมงนี้ครับพระอาจารย์ก็ ต้องจบ ลงไว้นะครับให้เวลานักเรียน ไปพิจารณาชีวิตตัวเองนะครับว่าจะเป็นเช่นอะไร นะครับไม่ต้องตอบพระอาจารย์ไม่ต้องมาตอบคุณครูไม่ต้องตอบพ่อแม่นะครับให้ตอบใจตัวเอง ครับสำหรับชั่วโมงนี้พระอาจารย์ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ สวัสดีครับ